ก็เป็นการย้ายนะครับผมก็ย้ายไปครึ่งห้องแล้วนะครับ อีกครึ่งห้องนะครับผม อีกประมาณสองเมตรห้าสิบน่าจะได้นะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับผม เลี้ยวหลายโพดมั้งนั่น แม่เลี้ยวรอไหม บอกว่าเลี้ยวเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมตอนถึงที่เลยนะครับผม ก็เป็นด้านหน้านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับก็จะย้ายได้ไกลนะครับผม โอ้ยใส่แล้วเด้อพื้นหนึ่ง ก็ถ้าสนใจติดต่องานนะผมก็ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผมจะเป็นบ้านไม้บ้านปูนนะครับ หรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับผมสิ่งปลูกสร้างทุกชนิดนะครับ ตามชมไปด้วยนะครับผม ก็ดีย้ายถึงที่นะครับผมก็เริ่มทำการเปลี่ยนเสาได้สี่ต้นแล้วนะครับ ก็ต้นที่สี่กำลังเริ่มนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมดีดย้ายมาห้องกว่าๆนะครับ ก็หน้างานหลังนี้นะครับผมก็อยู่อำเภอ อำเภอ อำเภออะไรผมจำไม่ได้นะครับ แต่อยู่ สารคามนะครับผม สารคามนะครับผมหน้างานหลังนี้ ก็พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ ดีดขึ้นนะครับผมเปลี่ยนเสาเสร็จแล้วก็ ใส่วงท่อนะครับผม ก็จะไปหน้างานหลังต่อไปนะครับ ถ้าเสร็จหลังนี้นะครับ ก็เป็นการดีดย้ายเปลี่ยนเสานะครับผมบ้านไม้ ธรรมดานะครับผม ก็รับงานทั่วไทยนะครับผม แล้วข้างหน้าได้เหรอ อาบนานี่ได้เหรอ ว่าแต่ว่าปวดท้องว่าปวดท้องกับของน้ำแล้ววะ ข่อยยังพยายามมากินของสมน้ำเขาอยู่ หันกินเราเขาเร็วๆเลย ว่ากูเขาหันนะ ก็ทีมงานก็ มั่นใจว่า มั่นใจบ่ หักปับลงหันทับข้อไปทีทางนี้ ก็ทีมงานก็ ขึ้นไปทอยเสาลงนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนเสานะครับผม นี่เก็บตึกหัวไอ้แฟง ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตหน้างานให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผม เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับผม หรือจะแอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ